เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อกันคันนี้เป็น Toyota Vios ครับ Vios Gen สอง แล้ว ปี สองพันแปด นะครับ ขายกันถูกๆเลย เจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง ปี สองพันแปด Gen สอง ครับ ราคานี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ คุ้มค่าเกินราคา ห้องเครื่องสวยสะอาดเติมบ้าง พร้อมใช้ได้อีกยาว รุ่นนี้อึดทน เดิมๆ แห้งๆ เกียร์ธรรมดาเข้าชิดไม่เด้งไม่หอน ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายสุดไม่ดังครับ ตกหลุมไม่ดัง แอร์เย็นเจี๊ยบๆ สู้แดดได้สบาย ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ บอดี้ดีไม่มีชนหนักหน้าเดิมหลังเดิม ภายในสะอาดครับสวยมากเลย โทนสีครีมตัดสีดำครับสวยหรูดูดี เบาะสภาพดีครับฟูๆไม่ขาด กระจกไฟฟ้าครับ เป็นตัว E แท้ครับ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้สบาย รถขับใช้งานได้ปกติดีเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการอ่อนนุช สามารถนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เล่มมีนะครับ เล่มมีรอประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันครับ รอเล่มประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ